เหรียญลึกลับ ราคา 300,000 บาท ใครมีเนี่ยร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะครับ แต่จะเป็นเหรียญอะไรและเหรียญแบบไหนเนี่ยก็ต้องมารับชมในคลิปนี้เท่านั้นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องทางการติดตาม กด Like กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมตตามหามงคลสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเหรียญลึกลับเหรียญหนึ่งราคา 300,000 บาทโอ้โหหลายคนนะครับดูคลิปนี้เราจะชอบพูดแน่นอน ผมมีครับ ผมมีพี่หนูมีฉันมี แต่ฟังก่อนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญลึกลับครับ ดังนั้นไม่ใช่หาง่าย แต่อาจจะมีอยู่ในบ้านของท่านก็เป็นได้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวมาติดตามแล้วก็มารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับสำหรับเหรียญลึกลับเหรียญนี้นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่เรียกได้ว่าหายากสุดๆในวงการนักสะสมเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีนักสะสมหลายๆท่านตามหาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าความ rare item ของเหรียญนี้เนี่ยถูกจัดว่าเป็นระดับ R3 นะครับ คือหายากมากนะครับ เกือบจะหายากที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2493 ครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่มีราคาหลักแสนเลยนะครับ สูงถึง 300,000 บาทนะปัจจุบันนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยเหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทคิวโปรนิกเกิลนะครับ ขนาด 27 มิลลิเมตรนะครับจำนวนการผลิตไม่แน่ชัดนะครับ เรียกกันว่าเป็นเหรียญตัวอย่างดีกว่านะครับสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2493 นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยราคาก็ประมาณ 300,000 บาทแล้วนะครับ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคลิปนี้ออกไปนะจะต้องมีคอมเมนต์แน่นอนนะครับ ใครไม่เชื่อเตรียมอ่านคอมเมนต์นะครับ จะลองพูดว่าพี่ผมมีหนูมีฉันมี จะมีบางคนนะครับ มีเยอะนี่ผมชินแล้วนะครับคอมเมนต์แบบนี้พอส่งมาก็โอ้มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งผมบอกก่อนนะครับ อย่าสับสนนะครับ เหรียญนี้เนี่ยมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญคล้ายๆกัน แต่เหรียญนั้นหาง่ายกว่าเยอะนะครับ นั่นก็คือเหรียญบาทปีพ.ศ. 2500 นะครับสำหรับเหรียญบาทปีพ.ศ. 2500 เนี่ยข้อมูลของเหรียญ1บาทปี 2493 กับเหรียญ1บาทปี 2500 ใกล้เคียงกันมากนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะสับสนนะครับ เพื่อนๆดูตรงคำว่าพ.ศ. ข้างล่างตรงด้านหลังเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูไปพร้อมๆผมนะเราศึกษาไปด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นข้างล่างเนี่ยเขียนพ.ศ. 2493 อันนี้ราคา 300,000 บาทนะครับแต่ต้องสภาพสวยมากๆนะครับกับพ.ศ. ข้างล่างถ้าเป็น 2,500 อันนี้หลักร้อยนะครับ 2,500 เนี่ยผลิตเยอะนะครับหลายคนบอกเอ้าพี่มันเป็นเนื้อเงินใช่ครับเนื้อเงินแต่ว่าจำนวนการผลิตค่อนข้างเยอะและในวงการนักสะสมเนี่ยยังไม่นิยมสักเท่าใดนักนะครับซึ่งถึงเป็นเหรียญเนื้อเงินเนี่ยแต่เหรียญ1บาทปี 2,500 เนี่ยมีจำนวนการผลิตที่สูงถึง 3,143,000 เหรียญนะครับเมื่อจำนวนการผลิตสูงขนาดนั้น ราคาในวงการปัจจุบันเนี่ยก็หลักร้อยนะครับผมบอกเลยว่าถ้าใครต้องการเนี่ยไม่ต้องขายผมเป็นพันเป็นหมื่นนะผมมีขายราคาหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2500 นะครับซึ่งพูดกันตรงๆสำหรับนักสะสมเหรียญนี้หาง่ายมากครับใช้คำว่าหาง่ายมากเลยนะแต่เหรียญ1บาทปี 2493 เนี่ยโอ้โหเหรียญนี้หายากสุดๆนะครับ1บาท 2493 อันเนี้ยหายากสุดๆนะครับแต่1บาท 2,500 เนี่ยหาง่ายมากนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดีๆนะตัวเลขต่างกันนะครับดูดีๆนะครับอย่าเพิ่งบอกว่าพี่ผมมีหนูมีฉันมีเดี๋ยวโป๊ะนะครับซึ่งดูก่อนดูดีๆนะครับเหรียญ1บาทปี 2493 เนี่ย ก็หน้าหลังจะเหมือนกับเหรียญ1บาทปี 2500 เลยแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าพศข้างล่างครับเพื่อนๆสังเกตดีๆนะข้างล่างเนี่ยพศ ของ 2493 อันนี้ราคา 300,000 นะครับถ้าแท้และสวยนะผมบอกก่อนนะครับถ้าแท้และสวย เหรียญนี้ราคาถึง 300,000 บาทนะครับถ้า1บาทปี 2493 เนี่ยถ้าแท้และสวยมากๆนะราคาไปถึง 300,000 แน่นอนแต่ถ้าเป็น1บาท 2,500 นะครับก็ราคาอยู่ที่หลักร้อยซึ่ง1บาท 2,500 กับ1บาท 2493 เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับส่วนด้านหลังจะแตกต่างกันนิดหน่อยก็คือตรงตา แผ่นดินก็จะเหมือนกันแต่ที่แตกต่างก็คือตรงปีพศนะครับเพื่อนๆดูดีๆนะครับไม่รู้ว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ย พอจะจำเลขไทยกันได้ไหมนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าๆไม่น่ามีปัญหาตรงเลขไทยนะครับเลขไทยเนี่ยดูดีๆนะครับของ2493เนี่ย493 2ตัวหลังจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ 2,500 เนี่ยก็คือ2ตัวหลังจะเหมือนกันนะครับสังเกตดีๆนะครับเราลองสังเกตบางคนที่บอกว่ามีเยอะเนี่ยลองหาดูเลยครับที่บ้านคุณอย่าดูแต่หน้าปกคลิปนะครับ ลองดูครับ1บาท2493นะครับย้ำนะครับ1บาท 2493 นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ Q Pro Nickel นะครับย้ำอีกครั้งนะครับเป็นเหรียญ Q Pro Nickel ไม่ใช่เหรียญดีบุกนะครับถ้าเหรียญดีบุกนี่ไม่ใช่เลยนะครับผิด เขาเรียกว่าผิดเนื้อนะครับเหรียญแท้ๆต้องเป็นเหรียญ Q Pro Nickel นะครับสำหรับเหรียญ1บาท2493เนี่ยก็สนนราคาอยู่ในวงการตั้งแต่ หลักแสนนะครับจนไปถึง 300,000 300,000 นี่คือแท้และสวยมากๆนะครับก็คือมีคนรอซื้ออยู่แล้ว 300,000 แต่ว่าถ้าไม่สวยเนี่ยราคาก็อยู่ที่ตามสภาพนะครับยกเว้นสภาพ ICU ก็คือผ่านใช้มาหนักมากนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับราคาเท่าไหร่ก็ต้องไปคุยกับคนซื้อคนขายคุยกันเองนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเหรียญ1บาทที่มีราคาสูงถึง 300,000 เนี่ยนั่นก็คือเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2493 เท่านั้นนะครับไม่ใช่1บาท 2,500 นะครับน้องๆหลายคนเนี่ยสับสนกันเยอะมากนะครับเยอะมากๆเลยน้องๆดูแค่ตัวเลขด้านหลังตรงตาแผ่นดินน่ะน้องๆดูดีๆนะ คือส่วนใหญ่ที่งงจะเป็นน้องๆนะครับ2493 กับ 2,500 เลขต่างกันนะครับน้องๆสังเกตดีๆนะครับ2493เนี่ย คือพี่เข้าใจว่าหน้าเหรียญกับหลังเหรียญจะเหมือนกันมากๆนะครับแต่ว่าน้องๆดูหน่อยนะสังเกตดูนิดนึงนะครับข้างหลังจะเป็น493ถ้าข้างหลังเป็น2493นะครับและเป็นเหรียญแท้เนี่ยแพงแน่นอนนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญ1บาท 2,500 เนี่ยก็ราคาไม่แพงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ เข้ามาในเพจผมเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับบอกมีเยอะนะครับแต่ปรากฏว่าเป็นของ 2,500 หมดเลยนะครับดูดีๆสังเกตในคลิปนิดนึงครับอย่าเพิ่ง เข้ามาแล้วกดปิดนะครับคืออย่าดูแต่หน้าปกคลิปนะครับฟังให้จบเลยนะครับฟังให้จบเพราะผมอธิบายบ่อยๆหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยพี่ทำไมอธิบายบ่อยบางทีเนี่ยผมพูดตรงๆนะ ตอนที่ผมอธิบายรอบเดียวจบเนี่ยคนไม่เข้าใจเยอะมากแต่อธิบายบ่อยเนี่ยคนเข้าใจก็จะมีมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีคนบางประเภทที่ชอบดูคลิปแต่หน้าปกอยู่เดียวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยเขาไปนะครับเราก็ทำเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมยินดีให้ความรู้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมีการซื้อการขายนะมิตรภาพเกิดขึ้นได้เพราะการให้ความรู้นะครับแต่บางคนก็จะขายอย่างเดียวเลยแต่ไม่มีเหรียญหายากนะครับผมตอบตรงนี้เลยนะครับถ้าคุณคิดจะขายให้ผมอ่ะผมพูดตรงนี้เลยนะว่าผมรับซื้อเหรียญตามที่ประกาศออกไป หรือเหรียญหายากเท่านั้นนะครับเหรียญหาง่ายผมมีเยอะแล้วนะครับผมพูดตรงๆเลยถ้าอะไรเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดีๆนะ อะไรก็ตามถ้าเพื่อนๆมีเป็นพันเป็นหมื่นเหรียญอ่ะเพื่อนๆลองเอะใจดูนิดนึงนะครับว่ามันเป็นของหาง่ายแล้วนะครับซึ่ง ผมพูดตรงๆนะครับถ้าผมอยากได้เหรียญหาง่ายเนี่ย ผมไปแลกที่ตลาดก็ได้แล้วครับพูดตรงๆอันนี้พูดกันตรงๆเลยจากใจเลยนะครับเชื่อว่าไม่มีเจ้าไหนกล้าพูดอย่างนี้หรอกนะครับ พูดตรงๆคืออะไรที่มันหาง่ายอ่ะผมไปแลกที่ตลาดก็ได้แล้วนะครับอย่างเหรียญ10ปี37บล็อกพระเศียรกลับบล็อกธรรมดาอย่างเงี้ยโอ้ไปแลกที่ตลาดมานะ1,000นี่แลกมาแบบ100เหรียญอย่างเงี้ยโอ้โหได้มาหลายเหรียญเลยนะครับคือเหรียญหาง่ายผมไม่รู้จะประกาศรับซื้อเพื่ออะไรนะครับเพื่อนๆดูรายละเอียดในคลิปนิดนึงผมอธิบายละเอียดมากแล้วนะครับอธิบายละเอียดเท่าที่ความสามารถของคนคนหนึ่งจะทำได้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆลองศึกษาลองเปิดใจดูนะครับสำหรับประเด็นเหรียญ1บาท2493เนี่ยถ้าแท้และสวยเนี่ยราคาหลักแสนจริงนะครับผมกล้าพูดเลยแต่ว่าถ้าสภาพไม่สวยก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วละกันเนาะนะครับก็คลิปนี้ผมขอมาให้ความรู้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครมีอะไรส่งมาขายเนี่ยก็ส่งมาขายที่ Facebook Fanpage นะครับเมตตามหามงคลเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ Facebook Fanpage กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ